โย สวัสดีครับ ชาว Beach Buggy Racing ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Red Fire นะฮะ แล้วก็เจ้า อะไรนะ Hotweiler นั่นเอง นี่ เป็นรถที่เท่นะครับ เท่นะฮะ แต่รถทั้งหมดของ Hot Wheels ผมให้ยกเจ้านี่เลยนะฮะ Bone Shaker นั่นเอง สวยที่สุดละอันดับหนึ่งนะ ทั้งหมดที่มีมา ลองมาก็จะไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็เท่อยู่อันนี้ ไม่อยู่อันดับ 4 ก็อันดับ 5นี่แหละ <laughs> มันก็สวยอยู่เจ้านี่นะฮะ เท่ๆนะฮะมองแล้วมันดูคมจัดบาดตาไงก็ไม่รู้เจ้ารถคันนี้ ความเจ๋งของมันก็จะเป็นการเกราะป้องกันนะ เวลาชนต้นมุงต้นไม้ความเร็วก็จะไม่ค่อยลดลงนะครับ ก็ยังวิ่งได้อยู่นะ แต่ผู้บัญชาการนี่โคตรเจ๋งกว่านี้นะฮะ ชอบดีนะผู้บัญชาการ คันนี้ก็ได้เหมือนกัน เออ นะฮะเกราะป้องกันนะต่ำสุดก็การควบคุมนะ อัตราเหยียบเร่งกับ speed เท่าๆกันเลยครับ นะฮะเท่าๆกันนะ แล้วก็ทัวร์นาเมนต์เป็นไงกันบ้าง ผมก็ไม่ ตอนแรกอยู่อันดับหนึ่งแหละตอนที่เล่นกลางคืนนะ ลองมาช่วงผ่านไปประมาณช่วงเวลาสักพักก็อยู่ที่3ตอนแรกอยู่ที่2ลงมาก็อยู่ที่3สูงสุดก็อยู่ที่3แหละตอนนี้นะฮะคือผมเล่นประมาณแค่นี้เองอะเหลือ39คือเล่นได้ต่อแต่ผมไม่เล่นละนะผมขี้เกียจเล่นละนะฮะเอาจริงๆนะครับคือถ้าเล่นต่อมันอาจจะเห็นเวลาการทำเวลามันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะแต่ผมไม่เอาละคือผมเป็นคนแบบขี้แพ้ง่ายแบบว่าขี้แพ้ง่ายชอบยอมแพ้อะไรง่ายๆนะเออนะ <laughs> คือที่เล่นมาที่ผ่านมาคือไม่ดูโฆษณาเลยนะมันคือกดเพจอะเออนะคือจะเล่นต่อก็ได้ถ้าเล่นต่อคือกดดูโฆษณาก็ได้แต่มันไม่เอาไงท่านผู้ชมคือแบตรถเวยแบตรถอย่างไวอะเออนะเวลากดดูโฆษณานะแบตแม่งลดอย่างไวแล้วก็เครื่องร้อนด้วยนะผมใช้ iOS เนี่ยนะเวลาดูโฆษณาไปด้วยดูจบเล่นรู้สึกว่ามันไม่ไหวว่ะนะก็เลยต้องกดใช้เพชรนะนี่แหละแล้วก็ไม่อยากจะเล่นต่อแล้วนะฮะ <coughs> เพราะเพจของผมก็อยู่ใน 9,000 ประมาณนี้แหละนะไม่ไปไหนสักทีไม่ขึ้นถึงหมื่นสักทีมันเคยขึ้นนะฮะแล้วก็ลดลงมาถึง 9,000 เหมือนเดิมนะเพราะว่าเนี่ยเอาไปลงถลุงกับทัวร์นาเมนต์พวกนี้แหละไปเริ่มกันเลยเนาะไม่ได้อยากจะพูดมากทำเพลงอะไรแล้วมาการขโมยขาดไม่ได้ก็สิ่งนี้นี่แหละไปลุยกันเลยไอ้ผมก็อยู่ในโหมด off rise นั่นเองนะครับอันนี้ก็ใส่ล้อ Candy Coupe go ไปจังหวะนี้ผมรู้สึกว่าอะไรนะ มีคนชอบเล่นเยอะนะฮะเออเจ้าตัวละครตัวนี้อ่ะเป็นตัวแรกอ่ะนะฮะแต่เสียดาย skill มัน ulti ของมันจะไม่นานนะความเร็วมันจะไม่นานเหมือนเอลซิโปกับล็อกซี่นะ ผมว่ามันไม่นานก็ดีแหละ ถ้ามันนานเหมือนเอลซิปุงซิโป้นะฮะ หรือว่าล็อกซี่อะไรพวกนั้น เวลาคนอื่นตามมา โอ้โห แม่งมันจะมีข้อเสียเยอะนะฮะ มันจะโกงเกินไปนะ ถ้ามันนานเหมือนไอ้พวกเอลซิโปหรือว่าล็อกซี่อะไรพวกนั้นนะ เพราะว่าไอ้ไฟที่อยู่ด้านหลังน่ะที่มันวิ่งมาน่ะ ulti ของมันน่ะทิ้งไฟไว้อะโคตรจะยาวแล้วตัวอื่นโดนไฟอ่ะมันก็จะนานใช่ไหมล่ะแบบว่าไม่รู้จักจบ มันจะรู้สึกว่าทำไมไฟมันยาวจังวะมันเยอะจังวะอะไรประมาณเนี้ย นะ เวลาตอนมันลอยเจ้าอะไรนะ เนี่ย Hotweiler ไอ้ตรงฝากระโปรงหน้ารถมัน จะอ้าปากด้วยนะ <laughs> สวยดีสวยดีสวยดีนะสวยดี ไม่ต้องอ้าปากก็ได้นะ พี่แกก็มีเสน่ห์อยู่แล้ว โอ้โหรุ้งดำนะยาเรยาเรดาเซ รู้สึกว่าตรงนี้มันมืดนะเปิดไฟหน่อยดิ แจ้งใช่ไหมล่ะ ไม่เห็นจะแจ้งเลยวะ มาจังหวะนี้ลุย สวยดีสวยดี มีประมาณ6ท่อคิดเอาดิโคตรสวยโมเดลเนี่ยอยากให้อนาคตข้างหน้าอยากให้เอาเวกเตอร์เอาแบบว่ารถ Hot Wheels มาอีกนะฮะคันใหม่ๆนะฮะ อะไรนะผมยังไม่ได้ไอ้เจ้ารถอะไรนะอะไรนะอะไรผมลืมแล้วคันที่มันเป็นล้อเป็นแฝดอ่ะล้อเป็นอะไรแฝด เป็นแสงสวยมันชื่ออะไรนะ Twinduction มั้งนะอยากได้เหมือนกันแต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ผ่านนะคืออันนั้นรถคันนั้นมาแรงจริงๆนะ แม่ง เล่นแต่ในทัวร์นาเมนต์ ที่เป็นของรางวัลอะไร Twinduction แม่งบอกเลย รถแม่งคนเล่นแม่งเจอแบบว่าผู้เล่นแบบระดับตึงมืออ่ะ มาจังหวะนี้ลุยเลยฮะโอ้โหมา ขอเหอะอย่าโดนลูกบอลนะฮะไม่ชอบโดนจังหวะนี้มา โอ้โหโอ้โห มาจังหวะนี้เราข้ามถึงไหมถึงอยู่จังหวะนี้เร็วๆมาจังหวะนี้แล้ว มาได้ booster ให้มันได้อย่างนี้สิจังหวะนี้แล้ว ulti เลยจังหวะโอ้ย ไม่คุ้มค่ากับการใช้ ulti ในรอบนี้ว่ะ อ๋ออยู่สูงเกินก็ไม่ได้เฮ้ยค้างคาวมันก็จะไม่พุ่งชนนะเว้ยเฮ้ย บางทีมันก็พุ่งชนโดนนะเว้ยผมรู้สึกอย่างนั้นนะเวลาผมเคยอยู่สูงที่เหมาะเจาะมันก็พุ่งมาชนนะเว้ย วับแบบว่าไม่ตรงจุดที่ไงมันก็เลยลงลาวาจังหวะนี้ไฟฟ้าซอส ก่อนจะตายก็ชนโกเลมให้สักหน่อยก็ยังดี โอ้ เยอะขนาดนี้เลยเหรอบิ๊กแบงค์นะฮะ สุดท้ายก็มาซ้ำเติมตรงตูดนะ มาเรียบร้อย เป็นไง ได้เลยไหมล่ะ1นาที20นะฮะผมลืมไปทัวร์นาเมนต์ผมวิ่งได้ประมาณ1นาที30นะฮะ1นาที3วินะไอคนที่อยู่อันดับหนึ่งมันได้1นาที1นาทีเด๊ะๆเลย1นาที00 1นาที00วิ <laughs> นะส่วนไอคนที่อยู่ที่2 1นาที1นาที2วิผมได้1นาที3วินะ T to 1เลยไหมล่ะ1 2 T เลยไหมล่ะจังหวะนี้มาเร่งเลย นั่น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 นะบอกเลยเจ้าเลสนี่สวยนะ ulti เท่ดีนะเท่ดี ผมบอกเลยถ้าแบบว่ามันน่าจะมี skin ของในช่วงฮาโลวีนนะไอ้เจ้าเลสอะแบบว่า skin แบบว่าแต่งตัวฮาโลวีนอะแบบว่ามีกะโหลกเอ้ย ติดไว้บนหัวแหละเหมือนคุโรอิจิโกะอะไรทำนองอะ เหมือนคุโรอิจิโกะในเรื่องบลีชเทพมรณะที่มันมีหัวกะโหลกติดบนหัวใน The Movie ภาคอะไรสักอย่างในนรกอะไรสักอย่างนั่นแหละเท่เหมือนกันนะร่างอะไรนะร่างบางใครแล้วน่ะสวย นะครับ แล้วก็ส่วนไฟนี่ก็เป็นไฟแบบว่าไฟวิญญาณไฟสีฟ้าอะไรประมาณนี้ คือเวกเตอร์นะบอกเลยถ้ามีไอเดีย เจ๋งๆนะมาทำ skin ขายในเกมบอกเลยก็น่าจะรุ่งอยู่นะเว้ยเฮ้ย โอ้โหเสียเท่ลอยไปเลยไหมล่ะ มันชอบมารีตรงนี้แหละสุดบรรยากาศลอยเนี่ยตรงใกล้จะถึงเรือรีไปตรงนั้นเป็นประจำนะถ้าแบบว่า ยืนไม่ถูกที่อะ ลอยไม่ถูกที่ถูกทางมันก็จะเป็นอย่างเมื่อกี้ ถ้าหากเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ติดตามนะหากคุณชอบนะถ้าหากคุณไม่ได้ชอบก็ฝากกดไลค์ให้นิดๆเราจะได้ดูว่าคนที่เข้ามาดูเขาก็กดไลค์ให้ประมาณน่ะ ผมก็ดีใจเลยเว้ยแบบว่ายอดดูแบบมันขึ้นมาประมาณคนดูประมาณหลักร้อยขึ้นนะผมก็ดีใจนะ มาเรียบร้อยนี่เลยก็จะประมาณนี้เนี่ยฮะ <coughs> Hotweiler มาเดี๋ยวก็ปิดฉากอีกด่านสุดท้ายมาขอเล่นอีกด่านสุดท้ายไอ้ก็ได้ไป2เพชรนี่เลยคุ้มค่าจะจ้าแต่อีกไม่นานผมก็จะถึง10ล้านแล้วครับน้องๆนะถ้าถึง10ล้านผมบอกเลยอุ่นใจนะ ถ้าถึง10ล้าน เดๆนะก็ประมาณ2ล้านกว่าๆมันให้ถึงประมาณ12ล้านถึงเวลจะเต็ม12ล้าน5แสนนั่นเองโอ้โหฟังดูแบบ ฟังดูแบบง่ายๆนะแต่ไปเล่นจริงแม่งโคตรจะไม่เหมือนอย่างที่พูดเลย วันหนึ่งผมทำได้ประมาณ20,000ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะวันหนึ่งทำนะวันหนึ่งก็ทำได้ประมาณ20,000บางทีก็30,000บางทีก็แค่10,000นะถ้าเหมือนเมื่อก่อนนะบอกเลย80,000นะ70,000นะ60,000นะ หนักสุดนี่ถ้าแบบหนักถ้าแบบตึงๆสัตว์นี่ก็100,000นะวันละ100,000นะคิดดูดิเก็บแร่เลเวลนะ นะถ้าตึงจัดนะในช่วงตอนนั้นเสียดายว่ะคิดถึงบรรยากาศแบบนั้นจังอ่ะ มาเร่งเลย ใช้อะไรเนี่ยอะไรนะเทอร์โบก็ไม่เต็มที่จัดเลยหวังว่าจะใช้ไฟให้เต็มที่เพราะว่ามีกล่องปฐมพยาบาลช่วยค้ำจูนแล้วเพื่อจะใช้ ulti มันได้ เต็มประสิทธิภาพนะฮะโอ้โหบิ๊กแบงมาก็ยังไม่คามืออ่ะนะ มาปุ๊บล้างปั๊บอ่ะถ้ามีกล่องปฐมพยาบาลนะบอกเลย กับดักไม่ต้องกลัวทุกสิ่งทุกอย่างมันมาปุ๊บล้างปั๊บนะผู้ชมนะล้างบัฟทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้โหเดี๋ยวก็เจอหนามสิเฮ้ย ไปจังหวะนี้ เล็งเลยครับนะด้วย booster เป็นไงเป็นไงเจอแล้วกับดักหนามเป็นไง มาจังหวะนี้วอกระสายฟ้ามาสักที โอ้โหแบบว่าพุ่งแบบลอยข้ามมาจนถึง <coughs> ทางหัวโค้งแหละผู้ชมดูดิ เรียบร้อย รู้สึกว่าบางทีมันก็ตึงนะรอบที่แล้วก็ตึงนะเล่นดิสโก้จิมมี่กับอะไรนะกับอะไรวะลืมแล้ววะดิสโก้จิมมี่กับอะไรสักอย่างรถคันละอะไรนะผมลืมแล้วโอเคในวันนี้ก็คงมีเท่านี้กับ Race Fire แล้วก็นี่เลย Hotweiler Race นั่นเองนะ Race and Yellow นะฮะ ส่วน skin นี่ skin สีทองแต่รถแต่ละคันผมคงไม่ใส่ใจอะไรขนาดนั้นนะ มันไม่ได้ rare ถ้าสีทองมัน rare จริงอ่ะและสีพวกนี้จะมีไว้เพื่ออะไรนั่นแหละ ถ้าสีทองมีความหมายจริงๆสีพวกนี้ก็คงไม่มีความหมายนะครับผู้ชมนะโอเคในวันนี้ก็คงมีเท่านี้กับ Red Fire นะแล้วไว้เจอกันใหม่ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ Red Fire บ๊ายบายครับ